คนใช้งานpublic transport นี่เยอะมาก ผมก็ได้ฟังนะครับพี่แบงค์พูดถึง รถไฟ และไม่ใช่เพียงรถไฟครับ เดี๋ยวจะพาไปดู รถเมล์
About three-quarters of a mile.
รถเมล์ iconic รถเมล์ที่ประเทศไทยก็ได้ influence หรือว่าได้ ภาษาไทยคือได้ อิทธิพลมา ก็จากอังกฤษเนี่ยครับ สีแดงเหมือนกัน ขอโทษนะครับ สีแดงเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ของอังกฤษเป็นรถ electric แล้วนะครับ รถเมล์ของเขาเป็นรถเมล์ไฟฟ้าแทบจะทั่วกรุงแล้ว คนใช้เยอะมากครับ รถเมล์กับรถไฟเนี่ยเป็น transport หลัก ของ น่าจะเป็น transport หลักของกรุงลอนดอนเลยก็ว่าได้ นะครับ ไม่ใช่รถเมล์ก็รถไฟ เพราะราคาถูกครับ และ reliable คืออย่างไร reliable คือไว้ใจได้ครับ ไว้ใจได้ว่าทุกๆเช้าเราตื่นมาเนี่ย เราสามารถ ไปทำงานโดยนี่ครับ ขึ้นรถบัสอย่างนี้ได้ ดูครับ ขึ้นรถบัสอย่างนี้นะครับ เข้าไปดูครับ ระบบ จับเวลา real time สายก็มองง่ายครับ สาย 46 ไปเซนต์บาโตโลมิวส์นะครับ 12 นาที 13 นาที 23 นาที 29 นาที ก็ถ้าจะดูคร่าวๆก็มีทุกๆ เฉลี่ยแล้วกันนะครับ8ถึง10 นาทีถูกไหมครับ เมื่อมีทุกๆ8ถึง10 นาทีเนี่ย คนที่จะมาใช้งานนี่นะครับก็นั่ง มีสายบอก วันนี้อาจจะยังไม่เชิญผู้เชี่ยวชาญมานะครับ พี่แบงค์ St. Bart's Hospital อยู่นี่นะครับ นั่งจาก King's Cross นั่งมานะครับ นี่ครับ สาย 46 sorry อย่างนี้ฮะ สายก็จะมองเป็นตัวเลขอย่างนี้นะครับ ใช้งานง่าย และถ้าท่านใช้ไม่เป็น ใครมาอังกฤษใช้ไม่เป็นดาวน์โหลด แอป City Mapper สาย 8 ไปไหนมันไม่ใช่ประเทศไทย ทุกๆเช้าเขาตื่นมาเพราะเห็นไหมครับ มีทุกๆ 10 นาที ใช่ไหมครับ เฉลี่ยนะครับ อาจจะมีเร็วกว่า 10 นาทีด้วยซ้ำ อยู่ที่บ้านผม ใกล้ๆมีนบุรีคลองสามวา ตั้งแต่เกิดมานับคันได้นะครับเท่าที่เห็นด้วยตานะฮะ ใช่ ไม่ค่อยได้เห็นครับวันหนึ่งนะฮะวันหนึ่งนับคันได้ครับนับด้วยมือได้เลยนะครับ ว่ามีกี่คัน แล้วอย่างนี้มันก็ทำให้ประชากรของเราเนี่ย ต้องผ่อนรถ ไม่ผ่อนรถก็ ผ่อนมอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมครับ แค่ผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์นี่ เงินเดือนก็ไม่พอแล้วเงินเดือนยังไม่พอกินเลยครับ จะมาผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ ใช่ไหมฮะ คุณจะให้ความสำคัญตรงนี้มากขึ้นนะพี่แบงค์เขาก็พูดอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องรถเมล์สายรถเมล์ที่ มันมองยากเหลือเกิน มันอ่านยากผู้เฒ่าผู้แก่ หลง และยิ่งเขียนเป็นเปลี่ยนเป็นสายใหม่ X XX อย่างที่พี่แบงค์บอก ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย หนาวปากแห้งครับ พี่บอสสอนไม่ ถ้าผมนั่งรถเมล์นี้คงจะไลฟ์ไม่ได้ ข้างๆเนี่ยคงจะว่าผม ช่วงเคยนั่งรถเมล์ที่ประเทศไทยไหมส่วนตัวผมเคยครับตอนช่วยพี่แบงค์หาเสียงก็นั่งรถเมล์ ใครเคยติดตาม มีรูป ครับมีรูปเยอะ นะครับตอนไอ้ช่วยพี่แบงค์หาเสียงก็นั่งรถเมล์ครับ เราจะได้รู้ว่าประชาชนต้องการแบบไหน มี วาสลีน สอสอมานั่งท้ายกระบะด้วยใช่ครับ ไม่ใช่กระบะเรียกกันรถเปิดประทุนครับ รถเปิดประทุน ใช่ครับ เราก็นั่งรถเปิดประทุนเดี๋ยวขอเข้าไปเดี๋ยวบอกด้วยนะครับถ้ากระตุกผมจะเดินออก เข้าไปซื้อน้ำทานหน่อยครับ โอเค อ่ะ ไหนพี่แบงค์ mention ขึ้นมาแล้ว Oyster Oyster คืออะไร เดี๋ยวให้ดูครับOyster พี่แบงค์ไม่ได้อยู่ ไม่ได้มาอังกฤษนาน เดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็น Oyster แล้ว แต่ว่าก็ยังมี Oyster อยู่นะ Oyster คือ Underground บัตรใช้ไป Underground เนี่ยแหละครับเดี๋ยว ลงไปก็ไม่ได้เดี๋ยวมันอันนี้ เน็ตหมด บัตร Underground ทั้งวันใช้ได้ กี่โซนโซนไหนโซนไหนเราก็ใช้ได้เลยซื้อนะครับโซน1ถึงโซน6ทั้งวันครับ ทั้ง Underground ทั้งบัสใช้ได้ทั้งวันและตั๋วร่วมคิดเป็นรายวันเลย เราก็จะรู้ว่าราคามันเท่าไหร่ถูกไหมครับ ต่อวัน การที่เรารู้เนี่ยมันจะส่งผลดีกับการที่เรา plan การชับจ่ายใช้สอยของเราได้ saving ของเราได้ เงินเดือนของเราได้ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน
Dundee,
ไปครับ เราไปดู9เศษ3ส่วน4ไหมครับ
Will passengers intending to travel on this service
สอสอจอยหน่อยก็ได้โอ้วันนี้ตอนแรกกะจะโซโล
Platform 6 for the 1400 LNER service to Aberdeen, which is ready to leave.
ตอนนี้วันนี้กะจะโซโลแต่ invite ไปแล้วนะครับ พี่แบงค์เลยได้ชื่อแฮร์รี่พยาสุเรนชื่อนักเลง ส่วนตัวผมพอดี ไม่ใช่นักเลงเลยไม่มี ถ้า เป็นมีชื่อนักเลงผมก็ชื่อเดียวกับพี่แบงค์แหละครับ แฮร์รี่พยาสุเรนเหมือนกัน ใช่ มาครับ เดินได้สบายนะครับเพราะผมได้เห็น คลิปหนึ่ง นักเปียโนเขา ถูกบ่นจากนักท่องเที่ยว ชาวจีนว่า อย่าถ่ายเขา นักท่องเที่ยวชาวจีนบอกว่าอย่าถ่ายเขา แต่นักเปียโนนะที่ไปอยู่ที่อังกฤษบอกว่ากฎหมายที่อังกฤษเป็นอย่างนี้ครับถ้าเราอยู่ใน public space เรามีโอกาสเรามีสิทธิ์ที่จะถ่ายรูปถ่ายอะไรไม่มีใครทำอะไรเราได้ผม ก็ขอถ่ายแล้วกัน ไปดูขอตลกสักคู่9เศษ3ส่วน4ครับ ผมจะลองเดินเข้าไปดูถ้าผมผ่านได้ผมก็ เป็นวิซ่า พอกระตุกแล้วล่ะครับ นี่ครับ9เศษ3ส่วน4จากที่ดูแล้วยังไม่มีใคร เดินทะลุไปได้เลยนะครับ <laughs> สงสัยเขายังไม่ได้เป็นวิสา เขาไม่ได้เป็นพ่อมด แม่มดแต่ก็ลองกันครับตามใจครับพอได้ครับ เขาเรียกกันว่า 9 3/4 นะครับ
The train at platform 1
9เศษ3ส่วน 4 a quarter คือ
LNER
ทุกๆ 15 นะครับ 1 ใน 4 นั่นเขาเรียก quarter หนึ่ง ถ้าอะไรก็ตามหาร 4
Westgate and Leeds.
นะครับ
This
ก็เรียกว่า one quarter, two quarter, three quarter
Will passengers intending to travel on this service please join the train now, as it is ready to leave.
อ๋อไม่จริงครับไม่จริงครับ แต่ผมก็ต้องขึ้นรถไฟไปเคมบริดจ์เนาะ
To Leeds,
ก็เรา
ready to leave.
ก็
Customers are reminded to mind
ผมก็ต้องขึ้นรถไฟไปเคมบริดจ์เราไม่ได้ทิ้งนะ เราก็ต้องไปถูกไหมครับ แล้วก็ต้องลงดูก่อน เดี๋ยวส่วนตัวผมซื้อตั๋วออนไลน์ไปแล้ว ไม่ต้องไปเก็บ ticket ครับอยู่ข้างในนี้อ่ะเราก็เดินน้ำอย่างที่เพชรแบงค์บอก You saw me in Brunei. Hi, hello, hello again. มีผู้ชมจากบรูไนนะครับ Apologies, majority of my viewers are Thai and therefore I have to speak in Thai, otherwise they wouldn't understand. บอกเขาว่าต้องขออภัยต้องพูดเป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจ ใช่ไหมครับ ขอโทษก็ไปก่อน เดี๋ยวจะได้ดื่มน้ำไหมได้ได้ได้ใบนี้ก็ได้ครับครับข้างในนี้สวยไหมครับ ในแค่ renovation นะครับ 20,000 กว่าล้านเนี่ยคือ renovation นี้ฮะ
Great Northern service to Ealing. Calling at Cambridge, Cambridge North, Waterbeach and Ealing.
เหตุผลที่ต้องลงทุนเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่ทำให้ประชาชนเนี่ย
14.
มีการเดินทางที่จับต้องได้ แต่แต่ละวันไปหางานไปหาใครก็ตาม เพราะการเดินทางนี่คือใน economics term นะครับ คือการทำให้เศรษฐกิจเนี่ยหมุนเวียน ถ้าเงินอยู่ในกระเป๋าเราไม่ได้ใช้ไม่ได้ไปไหน ถ้าทำตามเศรษฐกิจแล้วนะครับ วงจรเศรษฐกิจแล้วมันไม่มีการ flow ในcircular ของประเทศ เมื่อไม่มีแล้วเนี่ย มันก็จะเล็กลง มันเป็น contribution ของ GDP ด้วยนะครับ ประเทศที่เจริญแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำ
1406 LNER Azuma.
รัฐแต่รัฐอังกฤษก็จะเป็นแคว้นนะครับเป็นแคว้นเป็นจังหวัด ไม่ได้นับเป็นรัฐนะครับเขาไม่ได้แบ่งกันปกครอง ไม่มี เขาเรียกว่า อำนาจไม่ได้กระจาย ไปแบบ อย่างอเมริกานะครับ เดี๋ยวขอเลือกซื้อน้ำก่อน ของโปรดครับ น้ำอะไรไม่ซื้อซื้อโค้ก สักครู่นะครับ ครับลุควันนี้ smart มากก็เป็นตัวแทนของพวกท่าน นะครับ แบบยังไม่หมดครับ เป็นตัวแทนของพวกท่านก็ต้องทำให้พวกท่านรู้สึกว่าผมเป็น ตัวแทนที่ ตรงเป็นตัวแทนที่ดีหน่อย นะครับเป็นตัวแทนที่สุภาพดูเรียบร้อย ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวจะ ผิดหวังกัน ครับผม ชอบกินครับเป็นอะไรที่ ชอบทานมาก ตัวก่อนครับ เตรียมเงินก่อน เชิญพี่แบงค์ เชิญพี่แบงค์น้ำเปล่าไม่ทานครับ <laughs> ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ ทาน น้ำเปล่า Just like this one please. Oh, can I pay by card right here? ขอโทษนะครับสักครู่นะครับ Thank you. Apologies. Thank you. It's very kind. ขอออกไปนั่งดื่มน้ำก่อน กับแพลตฟอร์มที่นี่เท่าที่ผมจำได้มี 11 แพลตฟอร์มแต่ที่เห็นมองเห็นอยู่ตอนนี้มี 10 แพลตฟอร์ม คนใช้อันนี้นะครับเดินทางไกลครับไม่เดินทางไกลไปต่างจังหวัดอย่างนี้ถ้าเป็น เราเนี่ยเราก็มีรถไฟเนาะแต่ว่ารถไฟเรามันยังไงอ่ะ มัน จะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะแต่ <coughs> มันก็ไม่สะดวกเท่าที่นี่แหละครับ พักดื่มน้ำ Is there any seat? ก่อนครับมีที่นั่งกัน ไม่อยากจะรบกวนท่านอื่นนะฮะ จริงๆแล้วถ่ายได้นะครับแต่ผมไม่อยากจะรบกวนท่านอื่น เวลาถ่ายเดี๋ยววาง โทรศัพท์ไปตรงนี้ก่อน อ๋อนี่ครับ โชว์หน่อยเดี๋ยวนี้ ที่อังกฤษมีกฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะครับเพื่อ ทำให้ลดขยะพลาสติก ขวดฝา ติดกันครับดูครับติดกันเอาออกจากกันไม่ได้นะฮะ เพราะอะไรเพื่อเวลา ทั้งฝา และ lid ตรงนี้นะครับไปรีไซเคิลเนี่ยมันจะได้รีไซเคิลง่าย ต้องมานั่งหา lid ต้องมานั่งหาเกลียวมันก็จะยากเดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนี้แหละครับ ขวดกับฝาติดกันครับดูครับ มันจะได้เอาไป reuse recycle ง่ายครับ ถ้าใครรู้จักผมก็รู้ครับว่าผมค่อนข้างจะติด <laughs> น้ำหวาน น้ำเปล่าก็ทานนะครับตอนเด็กๆเนี่ยผมมี สิ่งที่ไม่ชอบอย่างหนึ่งไม่ชอบเลยคือไม่ชอบทานข้าวเปล่า ข้าวเปล่าตอนผมเรียนอนุบาลเนาะ เขาก็ เดินบ้างเดี๋ยวคนข้างหลังจะว่าผมข้าวเปล่าตอนเรียนอนุบาลนะครับ มันแข็ง แล้วมันก็จืด เวลาผมทานข้าวเปล่าตอนเรียนอนุบาลทีไร มันไม่ถูกใจมันไม่อร่อยเลยไม่ชอบน้ำเปล่าก็ไม่ชอบชอบน้ำหวาน ก็เลยเป็นโอนาลอกเลยเพราะมันหนาวมากครับ วิธี เด็กอ้วนถึงทุกวันนี้ <laughs> ไม่แนะนำนะครับ แต่จะตามก็ไม่ว่า <laughs> รองเท้าหนังไม่ปวดครับรองเท้าหนังผมใส่ไปญี่ปุ่นก็ใส่รองเท้าหนัง เดินไม่ปวดแต่หน้าเริ่มลอกแล้วเพราะว่ามันหนาว อ่ะพาไปดู Underground สักแป๊บแล้วเดี๋ยวจะต้องไปขึ้นอุ๊ขอโทษนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วครับบอกผมหน่อยตอนนี้กี่โมงแล้ว จองรถไฟไปบ่าย 2 กว่าเดี๋ยวต้องไปดูนาฬิกา3 ทุ่ม อ้าวขอโทษนะครับ <laughs> ผมต้องไปแล้วครับ ไม่ได้หลุดนะครับไม่ได้ทิ้งด้วย แต่เพิ่งทราบไลฟ์คุยกับพวกท่านทีไรผมก็ดีใจแล้วครับก็เลยรู้สึกเหมือนเวลามันผ่านไปเร็วมาก เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปก่อนจะตกรถเอา สวัสดีทุกท่านครับ